สำหรับประเด็นสาระที่เราจะนำเสนอในเช้าวันนี้ก็คงเป็นประเด็นปัญหา สำคัญในช่วงนี้เลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องปัญหาของการรูดร่วงของ ผลอ่อนทุเรียน เราเริ่มตั้งแต่หางแย้ เป็นกระแสเลยนะครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หางแย้นั้นร่วงมากแล้วก็เป็นการร่วงอย่างมากในบางเขตบางพื้นที่ ประเด็นคำถามก็คือ มันเกี่ยวกับอะไร และในส่วนของจะแก้ปัญหาอย่างไรซึ่งในเรื่องของแนวทางการแก้ปัญหานั้นผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับตั้งแต่ในช่วงของคลิปที่ผ่านมา ประเด็นนั้นเราจะต้องกลับเข้ามาดูเรื่องของสาเหตุ สาเหตุแห่งการหลุดร่วงของหางแย้ ก่อนอื่น ก็ต้องกลับมาดูประเด็นว่าอาการที่เขาสลัดหรืออาการหลุดร่วงของหางแย้ไหมนั้น มันเกิดขึ้นแล้วเราสามารถที่จะไปวิเคราะห์หรือไป พิจารณาตัดสินใจได้ว่ามันเกิดจากอะไรตรงนี้แหละครับเป็นหลักสำคัญเพราะว่าการที่เราจะไปแก้ไขมันต้องแก้ที่เหตุปัจจัยหรือมูลเหตุที่ทำให้เกิดการหลุดร่วง เรามาเริ่มต้นจากกรณีของ อาการร่วงของหางแย้ พี่น้องเกษตรกรครับ ก่อนอื่นผมอยากจะขอย้อนข้อมูลกลับไปก่อนว่า ในฤดูกาลหรือในปีการผลิตที่ผ่านมาเราพบข้อมูลส่วนหนึ่งและมาถึงปีการผลิตนี้เราก็ยังพบข้อมูลเหมือนเดิมคือลักษณะของดอกทุเรียนที่ออกมาเป็นกลุ่มเล็ก ลักษณะของดอกทุเรียนที่ค่อนข้างจะมีก้านดอกที่ยาว ดอกผอมดอกเล็กและมีจำนวนดอกน้อย ส่วนใหญ่แล้ว เราจะพบว่า ลักษณะของดอกในลักษณะดังกล่าวเนี่ย เวลาที่ผ่านการบาน บานเสร็จเขาจะหลุดร่วงเร็วอัตราการติดต่ำมาก จะร่วงภายในระยะเวลาไม่เกินห้าวัน หลังจากดอกบาน นี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจครับว่า มันเกิดจากอะไรเกิดจากกระบวนการความสมบูรณ์และกระบวนการ ผสมเกสรนั้นไม่ได้สำเร็จ สมบูรณ์ จึงต้องร่วง ในขณะเดียวกัน เมื่อลองเอาไปเปรียบเทียบกับลักษณะของดอกทุเรียนที่ ไม่ได้ยาวเกินไป ดอกมีปริมาณมากก้านดอกใหญ่ ดอกทุเรียนเหล่านี้เนี่ยจะมีปริมาณดอกเกินกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ดอกขึ้นไป สิ่งที่เราพบข้อมูลตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาถึงฤดูกาลนี้ เราพบว่าดอกในลักษณะดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยจะมีอัตราการติดค่อนข้างจะสูง และ เมื่อติดแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีอัตราการร่วงในสัปดาห์แรกต่ำ เขาจะติดผลจะพองสวยงามอยู่ในระยะหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็จะทำหลุดร่วงโดยการคัดสรร แข่งขันกันเองในสัปดาห์ที่สอง เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะมองประเด็นได้ว่า ถ้ากรณีในลักษณะดอกที่บานแล้วหางแย้เนี่ยยังเล็กยังผอมอยู่ ภายในเวลาห้าวัน แล้วเขาร่วงนั่นคือดอกที่ไม่สมบูรณ์และไม่ได้รับกระบวนการผสมเกสรหรือการปฏิสนธิภายในไม่ดี เขาก็จะร่วง ส่วนถ้ากลุ่มดอกที่เกินจากหนึ่งสัปดาห์ขึ้นมามาถึงสัปดาห์ที่สอง เราจะเห็นครับว่าดอกที่ผ่านการบาน ลักษณะของ ดอกก้านจะแข็งแรงก้านจะดีดโค้งออกลักษณะการพองของผลก็จะเกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะมีปลอกห่อหุ้มอยู่เราก็จะเห็นชัดเจนว่าเขาพัฒนาออกมา แต่ในขณะเดียวกัน พอมาถึงสัปดาห์ที่สองนี้เราจะพบอัตราการหลุดร่วง ของผลอ่อน ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เกิดจากกระบวนการผสมเกสรที่ไม่ดี แต่เกิดจากการแข่งขันซึ่งกันและกันภายในกลุ่มดอก นี่คือส่วนที่เราต้องเข้าใจครับว่าถ้าเขาไม่แข่งขันกันผลนี้กระบวนการผสมเกสรดีกว่า จะมีลักษณะของในช่อหนึ่งมีสองผลก็จะต้องดีดผลที่เล็กกว่าดีดผลที่ไม่สมบูรณ์ดีดผลที่งอออกก็จะต้องหลุดร่วง ถ้าเราลองย้อนกลับไปสังเกตให้ดีนะครับเราจะพบว่าผลที่งอผลที่ เป็นลักษณะเหมือนโคนใหญ่ปลายแหลม ผลเหล่านี้จะหลุดร่วงเป็นลำดับที่หนึ่งโดยที่เราไม่ต้องไปคัดสรรเลยเขาร่วงเองครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย สรุปให้ฟังว่ากระบวนการผสมเกสรเขาดีแต่เขาเกิดการแข่งขันซึ่งกันและกัน มันก็จะไปถึงสัปดาห์ที่สองพอถึงที่สามเขาก็จะโตขึ้นมาอีกแล้วก็แข่งขันกันอีกซึ่งเราจะไม่พูดถึงประเด็นนั้นแต่อธิบายให้เห็นภาพ ดังนั้น ถ้าเราย้อนกลับมาดูว่า ในส่วนของประเด็นสัปดาห์ที่ผ่านมา มีพี่น้องเกษตรกรตั้งเป็นประเด็นคำถามมากมายครับ เรื่องของการบริหารจัดการน้ำถ้าท่านเป็นผู้ที่ติดตามในรายการวิทยุของเราหรือติดตามทางโซเชียลทาง ยูทูบ และ เฟซบุ๊ก ของชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีผมจะพยายามที่จะให้พี่น้องเกษตรกรเข้าใจว่า ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนั้นมันจะต้องมีองค์ประกอบ ก็คือในระยะดอกบาน ท่านเคยให้เท่าไหร่ หลังจากดอกบานในสองสัปดาห์ท่านก็จะต้องให้ประมาณนี้ คือส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่เกิดความผิดพลาดเพราะว่าอะไร ถามว่าความผิดพลาดเหล่านี้มาจาก อุณหภูมิความชื้นดินฟ้าอากาศใช่หรือไม่มีส่วนครับ ตรงนี้ต้องยอมรับ การให้น้ำไม่ใช่สูตรสำเร็จ การให้น้ำเป็นการเติมน้ำลงไปในดินเพื่อให้มีปริมาณน้ำที่เพียงพอต่อรากที่จะดูดซับขึ้นไปใช้ ในระยะแต่ละระยะการเจริญเติบโต แต่บางครั้งพี่น้องเกษตรกรนั้นท่านอาจจะขาดความมั่นใจในตัวเอง อย่างเช่น บางท่านก็ทำสวนมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ประสบการณ์มีเยอะ แต่ครั้นพอเราเริ่มเจอปัญหาเราก็เข้าไปสู่โลกแห่งโซเชียล คนนั้นก็แนะนำว่าอย่างนี้ คนนั้นแนะนำว่าดอกอย่างนี้ ต้องทำ อย่างไรให้น้ำครับ ปรากฏว่าพอมาให้น้ำ ผิดจากระบบเดิม ก็กลายเป็นว่า หางแย้นั้นยิ่งสลัดมากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้น จึงอยากจะย้ำว่าการบริหารจัดการน้ำ ดอกบานในระยะนั้น เราให้เท่าไหร่ ในลักษณะของการให้น้ำจากหลังจากดอกบานในสองสัปดาห์ เราก็จะต้องรักษาระดับตรงนั้นไป แต่ว่าถ้ามันเกิดสภาวะอย่างเช่นที่ผ่านมา อากาศหนาวเย็นกระแสลมแรง เราก็อาจจะตัดวันเข้ามาเร็วขึ้นในช่วงนั้นเท่านั้นเอง เป็นการเพิ่มความชื้นเข้าไป อย่างเช่นเคยเว้นสามวัน ถ้าอากาศหนาวเราก็ต้องตัดวันเข้ามาเป็นสองวัน นั่นคือในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะจุด แต่พอหลังจากนั้นอากาศเป็นปกติเราก็เข้าสู่รอบปกติ ผมอธิบายอย่างนี้ครับว่าในสภาวะ เราลองนึกถึงในอดีต ถ้าดอกบานฝนตกน้ำค้างแรงความชื้นสูง หางแย้จะร่วงมาก แต่ถ้าหากว่า อากาศหนาว ลมแรงอากาศแค่เย็นนะครับขออภัยไม่มีหนาว อากาศแค่เย็น เย็นเนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบกว่าองศามีคำถามถามว่ามีผลกระทบไหมไม่มีครับสำหรับทุเรียน เพราะว่าแค่หนาวตอนเช้าตอนบ่ายตอนสายเขาก็ร้อนและเขาก็อยู่วันเดียวสองวันไม่ได้หนาวเย็นติดต่อกันสามวันไม่มีผลกระทบเพราะนั้นเขาก็จะติดดี แต่ด้วยความที่ว่าเราตกใจเราก็ไปไล่น้ำกลายเป็นว่าอัตราการร่วงของหางแย้ในช่วงสัปดาห์แรกเกิดจากภาวะการให้น้ำมากเกินไป สะดุ้งน้ำก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เป็นไป การเปลี่ยนแปลงของอากาศครั้นพอมาถึงสัปดาห์ที่สอง ปรากฏว่าการให้น้ำของเราควรจะ ค่อยๆเพิ่มปริมาณขึ้นหรืออาจจะเพิ่มความถี่ขึ้นทีละเล็กทีละน้อยอย่างช้าๆคือบางท่านเนี่ยไปได้ข้อมูลมาว่า ดอกทุเรียนที่กลาง นะครับหางแย้ที่กลาง ให้น้ำ มากเกินไปมันจะร่วง ท่านก็เลยไปอดน้ำ หรือยืดเวลาการให้น้ำออกไป พอการยืดเวลาให้น้ำออกไปเกิดภาวะของการขาดแคลนน้ำ เมื่อในต้นขาดน้ำก็เท่ากับขาดธาตุแคลเซียมเมื่อขาดธาตุแคลเซียม มันก็จะทำให้เกิดการหลุดร่วงด้วยคำสั่งของความเครียดก็คือฮอร์โมนเอทิลีน ร่วงตอนไหนตอนที่เราไปให้น้ำนี่แหละครับ ตอนที่เราให้น้ำมันก็จะเกิดการเคลื่อนตัวมีไนโตรเจนพุ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็วทำให้พืชขาดแคลเซียมแล้วก็เกิดคำสั่งร่วง เพราะฉะนั้น ประเด็นตรงนี้ก็เกิดขึ้นในความจริงที่เป็นช่วงที่ผ่านมา บางท่าน ที่เห็นอยู่แล้วครับดอกทุเรียนเนี่ยหางแย้เนี่ยค่อนข้างจะผอมน่วมคำว่าน่วมเนี่ยก็คือเป็นสภาวะของการขาดแคลนน้ำหรือน้ำไม่เพียงพอหรือน้ำน้อยเกินไป กลายเป็นว่า ท่านก็ยัง อดน้ำลงไปอีกหรือให้น้ำน้อยลงอีกเพราะกลัวจะไม่ติดเหตุการณ์เหล่านี้มันก็จะกลายเป็นในลักษณะที่ผมได้อธิบายมาคือพอเขาขาดน้ำระบบการเจริญเติบโตเขาก็ชะงัก นี่เป็นประเด็นอีกสาเหตุหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ย ให้ไปดูได้เลยครับว่าความแตกต่างของดอกของหางแย้เนี่ยมันจะต่างกัน ถ้าเราเข้าไปในสวนเราพบหางแย้ร่วงเราเอามือไปผลักไปแกว่งในลักษณะที่เหลือ มันยิ่งร่วงลงมาอีกนั้น เราจะเห็นเลยครับว่าลักษณะของก้านช่อดอกก้านผลเนี่ยมันจะอ่อนและก็นิ่ม นั่นคือภาวะที่เกิดการขาดแคลนน้ำ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราพบว่า อัตราการร่วงมันเกิดขึ้นแล้วเราลองไปสัมผัสไปจับไป ใช้หลังมือผลักดันในกลุ่มช่อดอก เราจะพบว่ามีอาการตึงมือ มีอาการก้านดอกแข็ง นั่นหมายความว่าระดับของน้ำภายในต้นเนี่ย ดีแล้ว แต่ว่าเนื่องจากบังเอิญเนี่ยมันมีข้อมูลออกมาในลักษณะ ของคำแนะนำว่าถ้าแข็งอย่างนี้เดี๋ยวมันจะสลัดลูกทิ้งนะ ต้องอดน้ำนี่แหละครับคือประเด็นที่ผมเองอยากจะให้ท่านจะต้องไปดูไปจัดการ สัมผัสแล้วก็สำรวจด้วยตัวเอง ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ทราบไหมว่าก่อนที่พืชจะผลิตดอกออกผลได้นั้น พืชจะต้องใช้เวลาในการสะสมความสมบูรณ์อย่างเพียงพอ โดยการสร้างใบใหม่เพื่อใช้เป็นพื้นที่ผลิตและสะสมพลังงาน และหากความสมบูรณ์เพียงพอแล้ว พืชไปกระทบกับสภาพอากาศที่เหมาะสม ต้นที่สมบูรณ์จะออกดอกได้เร็วกว่าและมากกว่า ดังนั้นชาวสวนจึงควรให้ธาตุอาหารทางระบบราก เพื่อให้พืชได้สะสมความพร้อม โดยการราด ที เค ซอ หนึ่ง และ ที เค ซอ สอง อย่างละ ห้าสิบ ซีซี ต่อต้นต่อใบอ่อนหนึ่งรุ่น จะช่วยส่งเสริมการออกดอกได้เร็ว และไม่พบปัญหาดอกฝ่อดอกร่วงอีกด้วย
ที เค ซอหนึ่งและ ที เค ซอสอง อาหารเสริมทางดินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไรแดง ไรระบาด ไรดื้อยาพ่นเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ ปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้ด้วย ยาเชื้อเมทาซาน เพราะเมทาซานเป็นเชื้อราเมทาไรเซียมที่เข้มข้นในรูปแบบสปอร์แห้ง ใช้ป้องกันกำจัดไรแดง ด้วงและหนอน ใช้เมทาซานที่อัตรา ห้าร้อย ถึง แปดร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาด หรือใช้เมทาซานอัตรา สามร้อย กรัม ร่วมกับสารเคมีกำจัดไรแดง จะได้ผลเร็วและคุมได้ยาวนาน เมทาซาน สินค้าคุณภาพจากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ละลายหมด ไม่ตกค้าง ไม่ดื้อยา หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี ทุกสาขาและร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน จบปัญหาไรด้วยเมทาซาน
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสารอะมิโนเอซิดจากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ครับผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เมื่อสักครู่เราจบตรงการสำรวจโดยการใช้มือไปสำรวจ เรามาฟังกันต่อเลยครับ ในกรณีนี้ถ้าพี่น้องเกษตรกรเข้าไปในช่อ เอามือไปผลักไปจับดูแล้วเกิดการแข็งตึงมือ แต่มันมีอาการสลัดทั้งหางแย้ทั้งผลอ่อนขอขอให้พิจารณาดูในตำแหน่งช่อนั้นว่า ยังมีผลรุ่นพี่หรือผลรุ่นน้อง ที่เป็นลักษณะผลที่สดใสยังคงเหลืออยู่ใช่หรือไม่ ถ้ายังคงเหลืออยู่แล้วผลเหล่านี้เริ่มพอง บางครั้งอาจจะอยู่ใต้หมวกแต่เขาจะเป็นสีเขียวสดใสขึ้นมาเริ่มขยายโตขึ้นมา ลักษณะแบบนี้ เป็นการร่วงไม่ใช่เป็นการร่วงจากการบริหารจัดการน้ำที่ไม่ถูกต้องแต่เป็นการร่วงจากการแข่งขันการเจริญเติบโตในช่อผลนั้น ดังนั้นถ้าหากว่าท่านไปวิเคราะห์ผิด ท่านไปอดน้ำหรือท่านไปให้น้ำเพิ่มมันก็จะกลายเป็นประเด็นว่าเราจัดการ ผิดพลาด ตรงที่เราวิเคราะห์สาเหตุไม่ถูก พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่า สูตรสำเร็จในปัจจุบัน ของการทำทุเรียนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จที่จะใช้ได้ทุกสวน ข้อมูลที่ท่านได้รับมาอาจจะถูกต้องแต่ไม่เหมาะกับเวลาและ สถานที่ในสวนของเรานะครับผมก็ฝากไว้ว่า อาการร่วงของหางแย้ไหมในตลอดที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้ที่แล้วกับสัปดาห์นี้เนี่ยบางพื้นที่ที่เป็นดินทรายอากาศร้อนแห้งแล้งหรือบางพื้นที่ที่มีน้ำเค็มหรือน้ำกร่อยซึมซับเข้ามา จะพบความเสียหายสูงมากนี่เป็นประเด็นนะครับ ดังนั้นผมก็จะสรุปในช่วงประเด็นตรงนี้ว่าถ้าในกรณีที่ เราพบหางแย้ร่วงเป็นจำนวนมากในช่วงระยะสัปดาห์แรก ก็สรุปได้ว่าดอกเหล่านั้นไม่ได้รับกระบวนการผสมเกสรหรือการปฏิสนธิภายในไม่ดีนี่คือลำดับที่หนึ่ง หลังจากนั้นในสัปดาห์ที่สองเราก็จะพบอาการหางแย้ซึ่งเป็นหางแย้ที่พัฒนาขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็มีลักษณะ การติดผลบ้าง ก้านของหางแย้ด้านบนก็จะเป็นสีเขียวแต่ก็ยังหลุดร่วง ตรงนี้เกิดจากสองสาเหตุสาเหตุที่หนึ่งคือเรื่องของ การแข่งขันซึ่งกันและกันภายในผล กระบวนการผสมเกสรเขามีเขาติดครับแต่เกิดการแข่งขันซึ่งกันและกันส่วนที่หนึ่ง ก็คือเราจะเห็นว่ามีผลโตและผลที่ไม่โต ผลที่ไม่พัฒนาก็จะล่วงไปนี่คืออาการหรือเกิดจากการบริหารจัดการน้ำของเราเป็นการสะดุ้งน้ำคืออดน้ำและให้น้ำมากหรืออดน้ำไปหลายวันแล้วให้น้ำมากเกินไปเป็นการสะดุ้ง หรือเกิดจากกรณีการใช้ปัจจัยบางอย่างไปพ่นไป ให้กับในกลุ่มของช่อดอกแล้วกลายเป็นผลกระทบ การสลัดแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่สอง เกิดขึ้นได้สองสาเหตุนะครับก็คือ เขาแข่งขันซึ่งกันและกันกับส่วนที่สองก็คือเกิดจากปัจจัยที่มากระทบ ในส่วนของ ปัจจัยต่อมากรณีที่สามก็คือผลเริ่มโตขึ้นเริ่มเห็นผลพัฒนาขึ้นแต่ก็ยังมีผลรุ่นน้อง ที่เป็นรุ่นน้องอยู่แล้วปรากฏว่าอาจจะเป็นในลักษณะของผลรุ่นน้องที่บานเสร็จไม่ติดแล้วร่วง พี่น้องเกษตรกรครับเราต้องเข้าใจนะครับว่าในตำแหน่งนั้น ถ้ากรณีที่เป็นผลต่างรุ่นเป็นดอกต่างรุ่น เขาย่อมมีการแข่งขันซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นผลที่มี อำนาจในการดึงดูดพลังงานมาหรือเป็นกลุ่มใหญ่ ย่อมมีอำนาจในการดึงดูดมาเพื่อการเจริญเติบโตของตัวเองมากกว่ากลุ่มที่เป็นดอกขนาดเล็กหรือดอกจำนวนน้อย เราจะพบเห็นว่ากลุ่มใหญ่จะมีอำนาจติดผลดีกว่ามีความสามารถอยู่ได้คงทนกว่าส่วนกลุ่มที่เป็นดอกผอมดอกเล็กดอกน้อยหางแย้ที่ ไม่ พัฒนาหรือพัฒนามาแล้วก็ยังที่จะหลุดร่วงได้ ตรงนี้เป็นพฤติกรรมและเป็นการแข่งขันการเจริญเติบโตของเขานี่คืออาการทั้งหมด ส่วนในแนวทางการแก้ไข พี่น้องเกษตรกรครับลำดับที่หนึ่ง การที่เราจะทำให้ผลอ่อนพัฒนาและติดผลดีเราก็จะต้องรักษาระดับน้ำให้สม่ำเสมอ ตอนดอกบานให้อย่างไรก็ให้อย่างนั้นยกเว้น ลมแรงอากาศหนาวเย็นหรือเย็น เราอาจจะตัดวันเข้ามาให้เร็วขึ้นได้ ส่วนที่สอง เราก็จะต้องมุ่งไปที่ในส่วนของการไปป้องกันการหลุดร่วง นั่นก็คือการให้ปัจจัย คือให้น้ำก่อนให้น้ำเข้าไปสู่ในต้น แล้วการพ่นปัจจัยไปที่ผลโดยตรงคือหางแย้โดยตรง ตัวที่หนึ่งที่จะไปหยุดไปกระตุ้น มันเป็นสองสถานะ ให้เข้าใจนะครับว่าการพ่นไปที่หางแย้เป็นการเจาะไปที่ตำแหน่งโดยตรง โดยจะมียูเรียคือปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ เป็นตัวนำ บางท่านบอกว่าเอ้า ใส่ยูเรียแล้วมันไม่เป็นใบอ่อนเหรอมันไม่เป็นแล้วนะครับ คือเราพ่นไปที่ดอก หรือท่านอาจจะเลือกปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงอย่างเช่นสามสิบ สิบสอง สิบสองก็ได้ ตัวนี้คือตัวที่หนึ่ง ส่วนตัวที่สองที่จะไปช่วยในเรื่องของการพัฒนาผลก็คือกลุ่มสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโนท่านจะเลือกสาหร่ายต่างหากอะมิโนต่างหากหรือจะสาหร่ายบวกอะมิโนแล้วเสร็จกลุ่มเหล่านี้จะไปเป็นพลังงานจะไปกระตุ้นไปส่งเสริม กลุ่มพลังงานอีกตัวหนึ่งซึ่งถือว่าใช้ได้แล้วมีประโยชน์ก็คือในกลุ่มของพวกน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วน หลายท่านพอบอกว่าน้ำตาลทางด่วนท่านบอกโอ้ยไม่เอาเรามันเกิดโรคพี่น้องเกษตรกรครับ ผมพยายามที่จะให้ท่านเข้าใจว่าการให้ ให้แค่เพียงครั้งสองครั้งหรือแค่เพียงเท่านี้เป็นการเติมพลังงานที่เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นเขาจะสดใสขึ้นมาเร็ว ไอการตกค้างนั้นนั่นหมายความว่าท่านจะต้องใช้ต่อเนื่องใช้หลายครั้งใช้ระยะยาวและในปัจจุบันเราก็มีน้ำตาลทางด่วนที่ไม่ได้มีผลตกค้างด้วย ตัวต่อมาที่เราควรจะเลือกใช้ก็คืออะโทนิกอะโทนิกเป็นทั้งฮอร์โมนเป็นทั้งสารกระตุ้นเป็นทั้งสารพลังงาน เราจะใช้ที่หนึ่งร้อยซีซี ที่สำคัญต่อมาครับคือแคลเซียมเดียว แคลเซียมผมอธิบายแล้วว่าแคลเซียมเป็นแคลเซียมเดียวคือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปผสมกับน้ำผสมกับไนโตรเจน เขาก็จะกลายเป็นส่วนที่ทำให้ขั้วเหนียว ขั้วเหนียวได้อย่างไร สัดส่วนของการผสมตรงนี้จะทำให้ไนโตรเจนนำแคลเซียมไปสู่เนื้อเยื่อ แล้วก็ซึมซับเข้าไปได้เร็วขึ้นอันนั้นคือหน้าที่ที่หนึ่งหน้าที่ที่สองคือแคลเซียมนั้นเขาจะไปรวมกับน้ำรวมกับไนโตรเจนก็จะเป็นส่วนของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เขาก็จะไปหยุดในกระบวนการที่ตรงขั้วที่มันมีเอทิลีนที่สั่งให้ร่วงจะ ทำลายเอทิลีนไปก็หยุดคำสั่งให้ร่วงนะครับส่วนตัวที่สามที่เราควรจะต้องเลือกใช้ก็คือสารในกลุ่มของ biostimulant คือมาจากพืชเขาย่อยประโยชน์ทันทีอย่างเช่นไซฟามิน บี เค หรือในส่วนของโตทีโน่อะไรประมาณนี้ท่านก็ดูชื่อว่าเป็นกลุ่มสารธรรมชาติจากกลุ่ม biostimulant กลุ่มเหล่านี้จะเป็นพลังงานทางด่วนที่พืชนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันที ก็เหมือนกับยาคู่เหนียวในปัจจุบันเพราะฉะนั้น ในแนวทางการแก้เนี่ยท่านจะเห็นครับว่า น้ำเป็นปัจจัยหลักตัวที่หนึ่งปัจจัยที่พ่นเจาะไปที่ผลเป็นตัวที่สองในลักษณะของการพ่นต้องดูจากมูลเหตุว่าถ้ามันร่วงมาก อาจจะต้องพ่นสองครั้งห่างกันไม่เกินห้าวัน แต่ถ้าเราพ่นไปครั้งที่หนึ่งแล้วการหลุดร่วงหยุดเราก็สามารถที่จะหยุดการใช้ปัจจัยได้นะครับไม่ใช่ว่าเราต้องใช้ไปตลอดมันก็จะเป็นการใส่ต้นทุนที่สูงเกินไป นี่คือ สาเหตุและแนวทางการจัดการในการแก้ไข หรือการ ลด ปัญหาหางแย้ร่วงหลังจากดอกบานของทุเรียนในเช้าวันนี้สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ